หวยเด็ดห้าเซียนงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 5 0 6 7 เลขชุด 2 ตัว 52 54 59 58 02 04 09 08 62 64 69 68 72 74 79 78 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 24 เข้า 2 ตัวบน 26 เข้า 2 ตัวล่าง เทพคำนวณเลข VIP งวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 205 เลขชุด 3 ตัว 127 802 930 105 856 เลขชุด 2 ตัว 21 24 27 28 01 04 07 08 51 54 57 58 สมการเลขเด่น งวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 7 6 3 เลขชุด 2 ตัว 79 70 71 72 75 68 60 61 62 64 35 39 31 30 38